โอ้เสียงสะท้อน เล่นเชี่ยอะไรมึงเนี่ย
อยากรู้อยากรู้มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่หาย
มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมันหนักกว่าเดิมด้วยเนี่ยมันยิ่งกว่า Echo ซะอีกคุยไม่รู้เรื่องเลย
แหมไปไปไป
เนี่ยพวกเกม แป๊บนึงหาวิธีแก้อยู่ อะไรเชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ชิบหายอะไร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  แล้วใครจะเป็นกู
ฮะ อะไรอะไร
อย่าเพิ่งพูดสิ
เขามีปั๊มมีปั๊มแล้ว
อย่าเพิ่งพูดพูดปล่อยมันไปก่อน เงียบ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 ก่อน
โอ้โห
อย่ามาล้อ